สวัสดีครับผมนายธีรกร nongyaow laomala เลขที่ 22 มาจากชั้นม.4/5 นะครับ วันนี้ผมก็จะมา สรุปรายรับรายจ่ายคร่าวๆของเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วก็วันแรกของผมนะครับ ผมได้รับเงินมา 140 คือ 2 วันนะครับ วันที่ 1 วันที่ 2 นะครับ แล้วก็ได้กินค่าข้าวนะครับ ของสำหรับวันจันทร์นะครับ ไป 40 บาทนะครับ แล้วก็ทำรายงานที่ครูเขาสั่ง 20 บาทนะครับ ยอดเงินก็จะเหลือ 50 บาทนะครับ ส่วนวันที่ 2 นะครับ ก็กินข้าวไป 40 บาทนะครับ แล้วก็เงินยอดนึงก็เหลืออยู่ 35 นะครับโดยรวมก็ประมาณนี้ครับนี่ครับ สำหรับ รายรับรายจ่ายของผมนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับ ผมเนี่ยได้ รายรับทั้งหมด 1,540 บาทนะครับ แล้วก็ได้จ่ายไปทั้งหมด 955 บาทนะครับโดยรวมแล้วเงินเนี่ยก็จะเหลืออยู่ 585 บาทนะครับ แล้วก็นี่คือเงินที่ผมเก็บได้นะครับนี่ครับ นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ แล้วก็เป็นแบงค์20อีก4ใบนะครับ แล้วก็เหรียญ5อีก1อันนะครับ แล้วก็ผมทำได้คุณก็ทำได้นะครับ พยายามนะครับ ขอบคุณครับ